เอ่อสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูโปรโมชั่น ROV กันนะคะ ก็คือแบบโปรโมชั่นแบบเยอะมากกันนะคะ ทุกคนก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง นี้นะคะ จ่ายแค่ ยี่สิบ บาทนะคะ ทุกคนก็คือลดไปครึ่งหนึ่งนะทุกคนก็จะได้ไปเลยนะคะนี่ ถ้าเป็น Free Fire ก็ หนึ่งร้อยสามสิบหก เพชรกับ ถ้าเป็น ROV ก็ สี่สิบหก คูปองนะคะ ก็คือมีคลิปสอนนะคะ ตาม อ่ามีคลิปสอนที่ใต้ล่างคลิปนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นนะคะ เป็นการใส่โค้ดเบคอนนะคะนี่นะคะ เมื่อเติมด้วย Shopee Pay ที่เติมเกม ดอท คอม นะคะ ให้มาเติมที่หน้าเว็บนี้นะทุกคน ก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดเดี๋ยวเรามาหาดูเงื่อนไขกันดีกว่าค่ะทุกคน ตรงนี้เลยนะคะทุกคนคือเราไม่ได้รับเติมเกมนะคะ เราแค่มาบอกโปรโมชั่นนะคะ ก็ถ้าทางการีน่าใจดี ก็สามารถจ่ายกันได้นะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ ก็สามารถสนับสนุนได้เอาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะ เมื่อเติมเกม ยี่สิบ ใช้โค้ดเบคอนรับคูปองคืนไปเลยนะคะ เป็น หนึ่ง บาทแล้วก็ สิบเก้า บาทนะคะ เป็นครั้งแรกจะคืน หนึ่ง บาท แล้วก็ครั้งที่สองก็จะคืน เก้า บาทนะคะ ก็คือขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยากนะคะ มีคลิปสอนแล้วนะคะ ก็เป็นการเติมแบบใส่โค้ดนะคะ เดี๋ยวมี สาม คลิปนะคะ คลิปสอนเลยนะทุกคนคือแบบก็ไปดูกันได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกโปรโมชั่นกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน